ครับสวัสดีครับผม วันนี้เอารถ สปอร์ตนะครับ สปอร์ตเล็ก 150 ซีซี เป็นรถ CBR 150 ซีซี Honda นะครับ คันนี้ก็ยังสวยๆ สภาพเดิมๆ เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถประมูล สวยๆ เอามาลดราคาให้ปีใหม่ สีแดงดำ คันนี้ปี 17 นะครับ จด ในเล่มพฤศจิกา 60 ครับ รถ 20,000 กว่าโลครับ ยังสวยๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเครื่องดูล้อทองจากห้างนะครับ เดิมๆเลย ไฟเลี้ยวอะไรก็เดิมๆ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ จะเอามาลดราคาในปีใหม่นี่ครับ ให้ดูเครื่องก่อน ครับ เครื่อง สวยๆอยู่นะครับ ใสๆ ไม่เคยเปิดไม่เคยทำนะครับ เดิมๆเลย ท่อเดิมยางก็ยังได้นะครับยาง ดอกยังเยอะอยู่ยังหนาอยู่ ถังก็ยังสีเดิมสวยใส ครับ ป้ายทะเบียนกทมนะครับป้ายทะเบียนกทมเอามาลดราคาปีใหม่จะเมื่อก่อนขาย 32,500 นะครับ ตอนนี้จะเอามาลดราคาให้เหลือแค่ 29,500 บาทนะครับ เครื่องดีศูนย์ดีไม่มีล้มไม่มีชน อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆอะไรตามการใช้งานนะครับ รับประกันเครื่องรับประกัน ให้2 เดือนนะครับเครื่อง โซ่สเตอร์ก็ยังได้อยู่ยังดีอยู่ ถังก็ไม่มีรอยไม่มีล้มเลยนะครับ เครื่องสวย ใส สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0851185995 นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ไฟหน้าก็ยังดีอยู่ ถ่ายรอบคันให้ดูเรียบร้อยนะครับหม้อน้ำ ท่อ โช้คก็ยังไม่เยิ้มนะครับยังได้อยู่ ไม่มีเยิ้ม เครื่องนิ่มๆ ครับ เล่มเขียวพร้อมนะครับเล่มเขียวพร้อม ภาษีรู้สึกจะ หมดพฤศจิกายน66นะครับ ใหม่ 20,000 เดี๋ยวบังไว้ก่อน417นะครับ 24,417มันสุด ครับ เครื่องยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับเอาเบิ้ลหน่อยเบิ้ล ครับ โอเคนะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ